ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องอสทิสทาน การให้ทานที่ไม่มีทานใดเหมือน นเวกทาริยา เทวโลกัง วชันติ พาลาหเว นัปปสังสันติทานัง ทิโรจะทานัง อนุโมทมาโน เตเนวะโสโหติ สุขีปรัตถะ พวกคนตระหนี่ไปสู่เทวโลกไม่ได้เลย คนพาลทั้งหลายแลไม่สรรเสริญการให้ทาน ส่วนบัณฑิตอนุโมทนาการให้ บัณฑิตนั้นจึงเป็นผู้มีความสุขในโลกหน้า เพราะบุญที่สำเร็จจากการอนุโมทนาการนั่นเอง ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องอสทิสทาน พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปยังที่อื่นๆแล้ว เสด็จกลับมาประทับในพระเชตวันพร้อมด้วยภิกษุประมาณ500รูป พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบแล้ว ได้ทูลนิมนต์ให้ทรงรับอาคันตุกะทาน ทานถวายแก่ภิกษุที่มาจากต่างถิ่น ในวันรุ่งขึ้นเมื่อทรงเตรียมทานเสร็จแล้ว ตรัสให้ชาวนครสาวัตถี มาชมไทยธรรมของพระองค์ ชาวเมืองมาชมแล้วตกลงกันว่า พวกเราควรตระเตรียมทาน แล้วทูลนิมนต์พระศาสดาและภิกษุสงฆ์บ้างในวันพรุ่งนี้ เมื่อตระเตรียมทานเสร็จแล้ว ก็ทูลเชิญพระราชามาทอดพระเนตร พระราชาทรงดำริว่า เราจะถวายให้ยิ่งกว่าพวกเขา จึงทูลนิมนต์พระศาสดาอีก โดยทำนองนี้พระราชาและชาวพระนคร แข่งกันถวายทานฝ่ายละ6ครั้ง ไม่มีฝ่ายใดชนะ เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีไทยธรรมเหมือนเหมือนกัน พระราชาทรงบรรทมดำริอยู่ว่า ถ้าเราไม่อาจเอาชนะชาวเมืองได้ เราจะเป็นพระราชาไปทำไม พระนางมัลลิกาเทวีทรงทราบแล้ว ทรงรับอาสาจัดเตรียมทานให้เอง แล้วทรงสั่งดำเนินการเตรียมสถานที่อย่างยิ่งใหญ่ มีการสร้างมณฑปจุภิกษุ500รูป ทำเศวตฉัตร500 เตรียมช้าง500เชือก ให้ช้างถือเศวตฉัตรกั้นภิกษุทั้งหมด และให้บรรดาเจ้าหญิงนั่งบดของหอม และคอยพัดให้ภิกษุเป็นต้น หมดทรัพย์ไป14โกฏภายในวันเดียว พระราชาทรงชนะ เพราะชาวเมืองไม่มีเจ้าหญิงและไม่มีช้างเป็นต้น เป็นทานที่ไม่มีผู้ใดจะจัดให้เสมอเหมือนอีก ทานที่พระนางจัดนี้จึงชื่อว่าอสทิสทาน ทานอันไม่มีอื่นแม้นเหมือน ในพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะมีการจัดถวายเพียงหนึ่งครั้ง และ คนจัดต้องเป็นสตรีเท่านั้น ระหว่างที่พระศาสดาและภิกษุสงฆ์กำลังเสวยภัตอยู่ การอำมาตย์คิดว่า ราชตระกูลหมดทรัพย์ไปวันเดียว14 โกฏ พวกภิกษุฉันแล้วก็ไปนอนหลับ ฝ่ายชุนหะอำมาตย์คิดว่า ถ้าไม่เป็นพระราชาก็ไม่อาจถวายทานอย่างนี้ได้ พระราชา ย่อมให้ส่วนบุญแก่สัตว์ทั้งปวง เราอนุโมทนาทานนี้ของพระองค์ พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของอำมาตย์ทั้งสอง ทรงรู้ว่าถ้าตรัสอนุโมทนาให้สมควรแก่อสทิสทาน การจะศีรษะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง ชุนหะจะดำรงในโสดาปัตติผล ทรงไม่ต้องการให้การอำมาตย์เป็นอันตราย จึงตรัสอนุโมทนาด้วยคาถาเดียวแล้วเสด็จไปสู่พระเชตวัน พระราชาทรงโทมนัสที่พระศาสดาตรัสเพียงเล็กน้อย ทรงคิดว่าเราคงทำอะไรที่ไม่สมควรกระมัง จึงเสด็จตามไปกราบทูลถาม พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตรถวายทานคืออสทิสทาน อันเป็นการถวายได้ยาก แต่ที่ตถาคตตรัสเพียงเท่านี้ เพราะบริษัทไม่บริสุทธิ์ และตรัสเล่าความคิดของอำมาตย์ พระราชาทรงเข้าพระทัยแล้วเสด็จกลับไป แล้วทรงเนรเทศการะออกจากแคว้น และทรงมอบพระราชสมบัติให้ชุนหะอำมาตย์7 วัน ให้เขาถวายทานอย่างพระราชา7 วัน ครบกำหนดแล้ว พระราชาเสด็จมาเข้าเฝ้ากราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า พวกคนพาลไม่ยินดีทานของผู้อื่น มีทุคติเป็นที่ไป ส่วนนักปราชญ์อนุโมทนาทานของผู้อื่น มีสวรรค์เป็นที่ไป และตรัสภาษิตนี้ นเวกทาริยา เทวโลกัง วชันติ พาลาหเว นัปปสังสันติทานัง ทีโรจะทานัง อนุโมทมาโน เตเนวะโสโหติ สุขีปรัตถะ พวกคนตระหนี่ไปสู่เทวโลกไม่ได้เลย คนพาลทั้งหลายแลไม่สรรเสริญการให้ทาน ส่วนบัณฑิตอนุโมทนาการให้ บัณฑิตนั้นจึงเป็นผู้มีความสุขในโลกหน้า เพราะบุญที่สำเร็จจากการอนุโมทนาการนั่นเอง จบพระพุทธดำรัส ชุณหอำมาตย์ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล อธิบายพุทธภาษิต กถริยาผู้ตระหนี่หมายถึง ทัตถมัชชลิโน ตระหนี่อย่างกระด้าง คือเหนียวแน่น คนพาลในที่นี้หมายถึงผู้ไม่รู้จักประโยชน์ในโลกนี้และโลกหน้า เรียกบัณฑิตว่าธีรชน ชนผู้มีปัญญา มีสุขในโลกหน้าคือ เสวยทิพยสมบัติ เพราะบุญจากการอนุโมทนาทาน คติธรรมความรู้ สัตบุรุษให้สิ่งที่ให้ยาก ทำกรรมที่ทำได้ยาก อสัตบุรุษหรือคนพาลทำตามไม่ได้ เพราะธรรมของสัตบุรุษรู้ได้ยาก